ปังมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ทางบอสบอยศิริชัยออกมาโพสต์ภาพแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าเรารอไม่ไหวแล้วค่ะกับการเปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลที่ 10 นี้ หรือครบรอบ 1 ทศวรรษของหมอลำใจเกินร้อยค่ะล่าสุดนะคะทางบอสบอยศิริชัยออกมาเผยแพร่ภาพนะคะโดยที่เป็นภาพในการถ่ายภาพของแดนเซอร์หรือว่าชุดแดนเซอร์ costume จัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะมาในแบบธีมอลังการมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดถุงมือรองเท้าหรือแม้กระทั่งผมนะคะองค์ทรงเครื่องแบบมาหนักมาเต็มนะคะคุณผู้ชมสามารถดูภาพได้เลยนะคะจริงขึ้นให้ดูนะคะสวยมากอลังการมากสมกับเป็นใจเกินร้อยจริงๆไม่เคยทำให้ผิดหวังโดยเฉพาะปีนี้1ทศวรรษของหมอลำใจเกินร้อยแน่นอนค่ะว่ายังไงก็เป๊ะก็ปังอยู่แล้วค่ะกับหมอลำใจเกินร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารกันบ้างค่ะทางเพจข่าวลูกทุ่งเนี่ยเขาออกมาเผยแพร่นะคะสำหรับข่าวสารนี้ของทางบอสบอยศิริชัยนะคะบอกว่าปังปุริเย่มากค่ะบอยศิริชัยนะคะใส่เต็มทุกองค์ทรงเครื่องนะคะของหมอลำเนาะใจเกินร้อยฉลองเข้าสู่ปีที่ 10 หรือว่า 1 ทศวรรษเปิดฤดูกาลใหม่ในวันที่ 27 กันยายนนี้ค่ะโดยงานนี้นะคะจัดเน้นๆให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจตะลึงกับแสงสีเสียงชุดแดนเซอร์ฉากเวทีใหม่แบบกริบเลยทีเดียวนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะทางบอสบอยศิริชัยนะคะได้มานำเสนอความจึ้งของแดนเซอร์สาวๆที่หุ่นดีสวยแบบเป๊ะๆนะคะแล้วก็ชุดโทนส้มน้ำเงินทองแดงโดยเฉพาะขนบนหัวสูงยาวอลังการมากสวยมากค่ะทุกคนค่ะสวยจริงๆนะคะนี่แค่บางส่วนเท่านั้นค่ะเพราะว่าโชว์ที่จริง100 คนเต็มเวทีค่ะโอ้โห ทุกคน100 คนเต็มเวทีแล้วเต้นกันออกมานะแล้วพร้อมกับฉากข้างหลังเวทีค่ะแสงที่มันส่องสาดใสนะคะบอกเลยว่ามันสวยมากกับหมอลำใจเกินร้อยอย่าพลาดเลยค่ะกับปีนี้หมอลำใจเกินร้อย1ทศวรรษแน่นอนทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะต้องไปชมให้ได้นะคะ นี่นะคะจากกระดาษสีขาวแผ่นเปล่าค่ะได้ขีดเขียนแต่งแต้มสีแต่งเติมออกแบบดีไซน์นะคะจากครูผู้มากด้วยประสบการณ์ค่ะคือกระป้อดีไซน์นั่นเองค่ะ สู่กระบวนการตัดเย็บตัดต่อร้อยเรียงผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยผสมผสานกันให้ลงตัวโดยทีมช่างตัดเย็บผู้มีความเพียรนะคะห้องชุดคุณแบงค์นั่นเองค่ะชุดสวยแดนเซอร์จึ้งขนาดนี้ถ้ายืนเรียงแถวบนเวที100 คนนี่ค่ะจะอลังการขนาดไหนเนาะต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองค่ะ 27 กันยายนนี้กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยณวัดสว่าง มงคลค่ะบ้านโนนสแบงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะงานนี้นะคะทางบอสบอยจัดโชว์แบบเสิร์ฟแน่นๆเต็มๆคุณภาพเกินร้อยสมชื่อค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะกับหมอลำใจเกินร้อยนะคะบอกเลยว่าต้องติดตามห้ามพลาดจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าทางหมอลำใจเกินร้อยทีมงานทุกๆคนเนี่ยพร้อมใจกันเอามากๆเลยทีเดียวกับโชว์เปิดฤดูกาลในปีนี้ ตอนนี้กำลังพากันซ้อมแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ทุ่มเทสุดตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านแดนเซอร์ก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วงค่ะ หรือแม้กระทั่งด้านศิลปินเองนะคะ ก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วงไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ ปีนี้บอกเลยว่าอลังการแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะทางบอสบอยเนี่ยบอกว่าตอนนี้ทดสอบทุกๆอย่างเรียกได้ว่าทุกระบบเริ่มพร้อมกันมากๆแล้วค่ะ นี่ก็ซ้อมกันมาตั้งแต่ถ้าเอาจริงๆจังๆเนี่ยทางบอสบอยน่าจะเริ่มซ้อมมาเป็นเดือนแล้วนะคะ เพื่อจะเปิดฤดูกาลเนาะเราก็ต้องแบบ ไม่ให้แบบมันผิดพลาดหรือผิดพลาดน้อยที่สุดอะค่ะแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 10 แล้วนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพึงพอใจกับการชมของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ว่าจะแสดงดีแค่ไหนทำออกมาได้ดีแค่ไหนก็ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังค่ะ ทางบอสบอยเขาก็เลยแบบต้องจัดหนักจัดเต็มซะหน่อยกับปีนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะรอชมกันได้เลยนะคะ ในวันที่ 27 กันยายนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าทุกคนติดตามทาง คุณบอยศิริชัยเนี่ยจะเห็นเลยค่ะเขาก็จะลง ตามบรรยากาศเนาะไม่ว่าจะเป็นการโชว์เปิดฤดูกาลหรือแม้กระทั่งการเต้ยลาค่ะ ภาพบรรยากาศนะคะ แดนเซอร์ชายแดนเซอร์หญิงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีชุดแบบโอ้โหเป๊ะมากทางแดนเซอร์ชายเนี่ยก็จะเป็นธีมสีเขียวนะคะเป็นสีเขียวแบบแล้วก็เป็นลายทหารค่ะคุณผู้ชมอุ้ยน่าติดตามมากๆเลยค่ะ ปีนี้มีอะไรให้ลุ้นกันเยอะเลยนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยค่ะ แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ทางบอสบอยศิริชัยได้เลยนะคะ1ทศวรรษของหมอลำใจเกินร้อยมาแค่ภาพไม่พอค่ะ ก็ต้องมีบรรยากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ค่ะ หรือแม้กระทั่งศิลปินเอง เรามีภาพบรรยากาศแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ดูกันนะคะในการถ่ายภาพสตูดิโอของแต่ละทีมเนาะคุณผู้ชมค่ะรอชมรอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วปีนี้จินว่าชุดแดนเซอร์หรือชุดศิลปินเนี่ยต้องอลังการทุกชุดค่ะคุณผู้ชมที่ทางบอสบอยถ่ายลงมันแค่น้ำจิ้มเท่านั้น มันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เราต้องรอชมรอติดตาม เพราะยังไงบอสบอยเขาก็ไม่ได้เอามาให้ทุกคนชมหมดแน่นอน ต้องเก็บไว้ให้ไปดูในวันที่ 27 กันยายนค่ะคุณผู้ชมค่ะอลังการแน่นอนที่สำคัญนะคะมีโชว์สุดเซอร์ไพรส์ค่ะ จากทางคุณแอนอรดีนั่นเองค่ะ จะเป็นโชว์แบบไหนอะไรยังไงอลังการแค่ไหนหรือเซอร์ไพรส์แบบไหน รอชมจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่มีใครออกมาให้เราเห็นว่าเอ้ยน้ำจิ้มนะโชว์ทางซอแอนจะเป็นแบบนี้ไม่มีนะคะ คือเก็บข่าวได้มิดกริบมากๆค่ะคุณผู้ชม เราไม่สามารถทราบได้เลยว่าทางซอแอนเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอชมรอติดตามเท่านั้นค่ะ แล้วอีกอย่างตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าทางบอสบอยนี่ทำงานหนักมากๆเลยเนาะเพราะว่าทางบอสบอยเนี่ยก็ออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าทุกนาทีมีความหมายมากๆ 10 กว่าวันแล้วที่หลับได้เพียงวันละไม่ถึง 3 ชั่วโมง ช่วงนี้ก็ทั้งเตรียมวงนะคะในการเปิดฤดูกาลปีที่ 10 ค่ะ ทั้งคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ ก็เป็นคาเฟ่ของทางบอสบอยแล้วก็ซอแอนคือมาลองเดอร์คาเฟ่ก็เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน กิจการก็ดำเนินการไปได้ด้วยดี เราก็ต้องโฟกัสทั้งกิจการส่วนตัวของตัวเอง ทั้งวงของตัวเองค่ะ คุณผู้ชมไหนจะการซักซ้อมเนาะมันเยอะแยะมากมายค่ะ การพักผ่อนนี่สำคัญมากๆ ทางบอสบอยเนี่ยเรียกว่าตอนนี้นะคะ งานหนักค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พักผ่อนน้อยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางบอสบอยศิริชัยด้วยแล้วกันนะคะ เห็นทางผู้บริหารทางหัวหน้าเขาทุ่มเทขนาดนี้เราก็แบบอดที่จะแบบให้กำลังใจ แล้วก็อดที่จะไปให้กำลังใจอยู่ที่หน้าเวทีไม่ได้เลยจริงๆค่ะในวันที่ 27 กันยายนนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องอลังการสมชื่อใจเกินร้อยแน่ๆค่ะ นี่รอชมรอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะถ้าใครนะคะอยากเห็นแบบภาพบรรยากาศเรื่อยๆ ก็ติดตามทางบอสบอยไว้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าทางบอสบอยเนี่ยก็จะมีภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะมาให้ติดตามเรื่อยๆเนาะ ฝากให้กำลังใจด้วยกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครอยากชมผลงานเต็มๆรอชมกันได้เลยค่ะ 27 กันยายนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ ใครว่างก็ไปได้หรือใครไม่ว่างก็จะมีกลุ่มปิดให้เข้ามาก็ให้กำลังใจกันได้เสมอค่ะ แต่ถ้าเป็นการเปิดฤดูกาลแต่ละวงเนี่ยอยากให้ทุกคนไปดูเองจริงๆนะคะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเราอะแค่แบบเล่าสู่กันฟังมันไม่เท่ากับเห็นกับตาตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตคุณผู้ชมทราบกันเลยนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ